สวัสดีค่ะ โอ๊ต ศศิวรรณสุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ สัปดาห์ท้ายเดือนเมษายนเดือนแห่งครอบครัวกับมรสุมโควิด วันนี้นะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียง เสนอเรื่องราวของคนในครอบครัวของโอ๊ตนะคะ กับทีมงานรายการสุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ ในช่วงเผชิญโควิดแบบนี้ พวกเราที่นี่ก็ไม่ต่างจากคนไทยทุกคนค่ะ ออกไปข้างนอก เสี่ยงก็เสี่ยง กังวลก็กังวล มีความกลัว แล้วก็ยากลำบาก เราก็ต้องประคองตัวปรับตัวตลอดเวลา แต่ว่าพวกเรายังเดินต่อค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าตัวเราเองอะไปพลาดไม่ได้พลาดกับเขาอะแต่ไปพลาดตรงไหนในชีวิตของเราที่เราใช้ชีวิตบ้างหรือเปล่า ใช่ป่ะเพราะว่าตอนนี้เราไม่เห็นเลยอะว่า คือโควิดมันไม่ได้แบบอยู่กับคนหน้าตาดีหรือหน้าตาไม่ดีหรือว่าสนิทหรือไม่สนิทไง หรือว่าแบบเจอกันแป๊บเดียวอย่างเงี้ย มันไม่มีเงื่อนไขตรงนั้นเลยอะ
วิตกกังวลตลอดว่าเราอ่ะจะเป็นภาวะผู้นำหรือเปล่านำเชื้อเข้าบ้านนำเชื้อมาสู่แบบที่ทำงานงานของเราอ่ะมันจะต้องออกไปพื้นที่ข้างนอกต้องไปเจอกับคนอื่นเราก็พยายาม ดูแลตัวเองพยายามบอกตัวเองตลอดว่าฉันต้องรอด
เครียดทุกครั้งที่รู้ยอดว่าวันนี้ขึ้นเท่าไหร่แล้วก็เครียดทุกครั้งที่รู้ไทม์ไลน์
คือตอนนี้ทุกคน work from home ส่วนใหญ่แต่ว่าเรายังทำงานทุกวันเราก็เป็นคนเดียวที่ออกจากบ้านแล้วที่บ้านก็มีคนแก่กับเด็กอยู่ แล้วก็เป็นห่วงว่าเราจะเป็นคนแบบ พาเชื้อโรคอะไรไปติดเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ก็คือไม่ว่าจะหนักแค่ไหนพวกเรายังพอไปได้อยู่ พอพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะ ก็ถึงรู้ว่าแต่ละคนก็มีมุมความสุขเล็กๆที่แตกต่างกัน ก็เลยรวบรวมนำมาฝากในวันนี้ค่ะ สำหรับตัวโอ๊ตนะคะ ตอนที่มีความสุขช่วงโควิดก็คือวันที่ 13 เมษายน วันนั้นไม่มีงาน ไม่มีเดดไลน์ ทำภารกิจประจำวันอย่างไม่ต้องรีบอะไรเลยค่ะ ฟังดูแปลกใช่ไหมคะ แต่ว่าในวันนั้นเป็นวันที่มีความสุขจริงๆนะคะ
ช่วงสงกรานต์ที่เราหยุดอะเราก็จริงๆเราก็ยังทำงานอยู่แหละแต่มันจะมีอยู่แค่วันเดียวก็คือวันที่13ที่แบบไม่มีทำเทปไม่มี เขียนสคริปต์งานทุกอย่างมันเคลียร์แล้วก็วันนั้นถือว่าเป็นวันที่แบบ จิตใจมัน มันสงบหน่อยอะ แล้วมันก็ ในหัวก็ไม่ได้คิดนะคือวันนั้นเป็นวันที่แบบ เหมือนสมองมันขาวๆอะนั่นแหละอันนั้นเป็นวันที่น่าจะมีความสุขไม่ได้ไปซื้อของด้วยไม่ได้กินของแพงด้วยไม่ได้ไปเยี่ยมพ่อแม่ไม่มีกิจกรรมไม่ได้ส่งน้ำพระไม่ได้ไปตักบาตรแต่ว่าวันนั้นน่ะถือเป็นวันที่เหมือนชั้นวางของอะที่ไม่มีของอะ แล้วก็ไม่ได้ออกแบบด้วย คือก็เป็นไปเอง โควิดอะทำให้รถบนถนนน่ะน้อยลงแล้วก็ทำให้ใช้เวลาในการเดินทางมาทำงานน่ะน้อยลง ก็ทำให้มีเวลาตอนเช้าอะที่จะแบบทำในภารกิจธรรมดาธรรมดาของคนธรรมดาเนี่ย ได้เยอะขึ้น โดยไม่ต้องมี deadline ตอนที่แบบไม่ต้องไปกังวลโน่นนี่นั้นเหมือนเราก็คลายตัวเองอะ เราก็มีเวลาหันมามองหมา แล้วก็เล่นกับหมานี่เป็นตัวอย่างที่ติงตองใช่ แต่ว่าพอเห็นแล้วก็แบบเราก็จะเห็นความต้องการของเขาเห็นว่าเขาว่ารอให้เราไปเล่นอยู่เห็นว่าเขาคาบของเล่นมารอเราหรือว่าเขามาเกาะขาเราเพื่อที่จะแบบมาขอขนมหรือว่าแบบขอให้พาไปนั่งรถแต่ก่อนนั้นก็เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าในครั้งนี้จะ มีเวลาเพื่อที่จะมาสนใจสิ่งมีชีวิตที่บ้านมากขึ้น
ส่วนวีโปรดิวเซอร์บอกว่าความสุขเล็กๆของวีก็คือเปลี่ยนกระถางต้นไม้ และโควิดก็ทำให้วีได้ทำงานใกล้บ้านมากขึ้นอยู่กับครอบครัวมากขึ้นแล้วก็ได้ทำกับข้าวกินเองด้วยจากที่คอยซื้อกินตลอดเลย
ปกติอะเป็นคนที่ทำงานตลอดเวลาใช่ป่ะไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับบ้านกับครอบครัวเลย ส่วนใหญ่ใช้เวลา ทั้งวันอะอยู่กับการทำงานออกแต่เช้าบ้างบางวันกลับบ้านมืด มีเวลาที่จะอยู่กับครอบครัวคือน้อย บางครั้งก็ต้องแบบไปทำงานแบบต่างจังหวัดวันหยุดอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้อยู่ใช่ป่ะแต่พอมีโควิด มันเหมือนชีวิตมันช้าลง เราก็ออกต่างจังหวัดน้อยลงมีเวลาทำงานอยู่ในโซนออฟฟิศอะมากขึ้นกลับบ้านเร็วขึ้นกินข้าวพร้อมกันมากขึ้นอะมีเวลาคุยกับลูกคุยกับแฟนมากขึ้นอะแต่พอมันมีโควิด เราต้องใช้เวลาทั้งหมด อยู่ที่บ้านให้มากที่สุดเพราะว่าเราจะต้อง save ตัวเองแล้วก็ save ครอบครัวได้ฟังความคิดเห็นของลูกบ้างได้เล่นกับลูกชวนกันดูหนังมากขึ้นชวนกันทำกับข้าวปกติเป็นคนไม่ทำนะความสุขอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเลี้ยงต้นไม้อันนี้เป็นความสุขที่ได้มาโดยบังเอิญก็คือไปทำรายการเกี่ยวกับลุงคนนึงที่เขาปลูกต้นไม้คุณลุงบอกว่าคนที่เลี้ยงต้นไม้ตายคือคนไม่ใส่ใจคือคนไม่ดูแล ลองแค่รดน้ำเขาใส่ปุ๋ยเขาก็เลยซื้อต้นไม้คุณลุงกลับมาต้นนึงแล้วก็มาดูแลเฮ้ยมันงามมันงอกเงยมันเติบโตเราก็เลยบอกว่า เราก็น่าจะเลี้ยงต้นไม้ได้จากนั้นก็คือเริ่มเลี้ยงต้นไม้จากมี1ต้น2ต้น3ต้นมันก็เพิ่มขึ้นปกติเป็นคนที่ไม่เคยแบบ ปลูกต้นไม้รอดเพราะว่าไม่เคยรดน้ำไม่เคยดูแลซื้อมาก็คือให้แฟนรดให้พ่อรดให้แม่รดไงเราก็เลยรู้สึกว่าเวลาเราเครียด กลับไปนะก็แค่เลี้ยงต้นไม้สลับกระถางวางข้างบนบ้างสลับไปนู่นไปนี่อ่ะแล้วก็ช่วงโควิดก็คือได้อยู่บ้านมากขึ้นก็ไปเลี้ยงต้นไม้ไปสลับไปแบบใส่ปุ๋ยไปรดน้ำไปจัดเรียงมันอ่ะครั้งนี้ได้ทำเยอะมากขึ้นก็เลยรู้สึกแบบมันคงเป็นความสุขในการใช้ชีวิตที่มันแบบไม่ต้องรีบตื่นไม่ต้องฝากคนอื่นรดน้ำต้นไม้อ่ะ
เรียบง่ายมากเลยนะคะ ถึงว่าสิงานอดิเรกและการอยู่กับครอบครัวถึงทำให้เรามีความสุขได้ค่ะ ส่วนอุ้มโคโปรก็เริ่มเลี้ยงต้นไม้เหมือนกับวีเลยค่ะ เลี้ยงได้ดีคุยกับต้นไม้ได้ด้วยนะคะ เครียดเครียดก็ดูต้นไม้ ความเครียดก็เบาบางลงค่ะ
คุณลุงอ่ะเขาน่ารักอ่ะเขาเหมือนเขาพูด สร้างแรงบันดาลใจให้เราแบบว่า เฮ้ยฉันอยากปลูกต้นไม้นะในขณะที่ตัวเราเองเราไม่ได้มั่นใจว่าเราอ่ะสามารถปลูกได้หรือเปล่าเราสามารถเลี้ยงหรือว่าดูแลอะไรสักอย่างได้หรือเปล่า อ่ะคุณลุงคนนี้ทำให้เราแบบอ่ะฉันลองก็ได้แล้วก็ได้ต้นไม้ต้นแรกในชีวิตที่เราแบบ ฟูมฟักเลี้ยงดูมันตกแต่งเรียบร้อยจัดสวนให้มันเรียบร้อยมาไว้ที่บ้าน หลังจากนั้นคือมันมาเรื่อยๆอ่ะสายตาเรามี passion ในการมองหาต้นไม้ เราก็มีเพิ่มมาอีกต้นที่2ต้นที่3ต้นที่4ต้นที่5ทุกวันนี้ก็คือมีหินจ้ะ มีชั้นวางมีหินมีกระถางนั่นนู่นนี่4-5 อันคือจริงจังกับเรื่องต้นไม้มาก คือแม้ว่าเราจะออกไปเที่ยวไม่ได้ใช่ไหมคะอย่างน้อยความรู้สึกของเราลึกๆอะเราก็ยังอยากใกล้ชิดกับธรรมชาติอยู่ดีมีต้นหนึ่งอะที่เราเห็นความเขียวอะความเขียวของใบมันอะเราก็รู้สึกดีนะ วันนี้เราทำงานเหนื่อยใช่ป่ะเราวันหยุดเราไปเที่ยวไม่ได้เราเปิดหน้าต่างไปอะเราเห็นต้นไม้อะ เราก็คุยกับมันแบบคุยแบบเสียงสองแบบว่าจริงจังว่าแบบเป็นยังไงบ้างโตเร็วๆนะอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขนะ
และบางคนอย่างยักษ์ช่างภาพก็มีหลายเรื่องที่ต้องเผชิญไม่เฉพาะปัญหาโควิด แต่ว่าตัวยักษ์ก็มีความสุขค่ะ แค่ทำกับข้าวให้แม่ที่ป่วยกินด้วยตัวเอง ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ
จากเมื่อก่อนวันหยุดเราอาจจะอยากมีโปรแกรมอยากจะไปนู่นไปนี่มากมายแต่ว่า พออายุมากขึ้นด้วยแล้วสถานการณ์ด้วยใช่ไหม เราก็หาจุดเสี่ยงน้อยที่สุดอย่างบางวันถ้าไม่มีกับข้าวอย่างเงี้ย เสาร์อาทิตย์พี่ก็ออกไปตลาดละหาซื้อของมาทำกับข้าวกินกันในครอบครัว พอกินข้าวได้เยอะขึ้นแม่ก็ happy เราก็คุมอาหารได้ว่าเขากิน ตามไม่ผิดจากที่หมอสั่งมากค่าเบาหวานค่าไตอะไรก็ไม่ขึ้น และแถมอร่อยด้วยเราทำกินกันเองพอสุขภาพเขาดีขึ้นจิตใจเขาก็ดี เขาก็คิดได้ว่าอย่างเงี้ยมะม่วงสุ่มเนี่ย ลูกนึงเนี่ยจากเมื่อก่อนน่ะ เขาอาจจะแอบกินคนเดียวหมดลูกเลยแต่เดี๋ยวนี้ เขาก็ฝานกินแค่ชิ้นสองชิ้นพอวันหนึ่ง
พอเรามีความสุขคนอื่นใกล้ตัวก็มีความสุขตามไปด้วยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ เพราะว่าคนอื่นที่พูดถึงก็คือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราค่ะ เหมือนกับกบนะคะ อีกคนนึง คนนี้ทำขนมให้ลูกกิน ลูกก็ทึ่งค่ะ ว่าแม่ทำได้ด้วยหรอ แม่ได้ยินลูกทึ่งก็ดีใจภูมิใจก็ยิ่งทำใหญ่เลยค่ะ อันนี้ก็คงเป็นความสุขที่คนเป็นแม่คงจะพอเข้าใจได้นะคะ
ทำเค้กหรือดูช่อง YouTube ที่เขาหัดทำอาหารทำอะไรเงี้ยเพราะว่า ลูกเขาชอบกินเค้กก็เลยลองหัดทำดู มันจะได้ไม่คิดเรื่องอื่น ทำแบบว่าเท่าที่เรามีหม้อหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีอุปกรณ์เหมือนคนที่เขาเป็น professional เขามีเราทำเนี่ยเท่าที่เราทำได้39 บาทอะ <laughs> รู้สึกว่ามันแพงแล้วก็เลยแบบทำไมไม่ลองทำดูพอลองทำดู นอกจากขนมปังได้กินเราก็ น้องที่ทำงานก็ได้กินด้วยได้แบ่งแม่แบ่งน้องแบ่งเพื่อนมีกิจกรรมทำกับลูกก็คือเขาตื่นเต้นเพราะเขาเห็นในทีวีแบบแม่ทำเป็นด้วยเหรอ แบบตื่นเต้นเหมือนแบบเราเป็นไอดอลทำได้ไงอะแล้วเขาก็ พอหลังจากนั้นก็คือพยายาม เขาดูอะไรมาเขาจะบอกอยากให้ทำอันนี้อันนั้นอันนู้น
แล้วก็น้องเล็กสุดค่ะ คนนี้ก็มีความสุขเล็กๆเหมือนกันก็คือ ช่วยแม่เก็บมะม่วงที่เพิ่งจะออกปีแรก ทำน้ำปลาหวานขาย ว่างๆก็ไลฟ์ขายเสื้อผ้า ได้เงินด้วยนะคะ แล้วก็แฮปปี้ด้วยค่ะ
หารายได้เสริมจากการขายของ เอาเสื้อผ้าที่แบบไม่ซื้อมาแล้วไม่มีเวลาใส่ออกไปเที่ยวเหมือนเคยปกติอย่างเงี้ยก็เอามาขายให้คนอื่นแทนเพราะเราไม่รู้จะใส่ไปไหน ก็เลยเอามาขายหาเงินได้เพิ่มขึ้นอันเนี้ยก็คือเป็นความสุขอย่างเล็กๆแล้วอาทิตย์คือทุกคนอยู่บ้านรวมกันวันอาทิตย์วันเดียวถามว่าทำอะไรตอนนี้แม่ก็มีเห่อการปลูกต้นมะม่วงมะม่วงเพิ่งออกลูก ก็จะอยู่กันอย่างนั้นมา3 อาทิตย์แล้วจำได้เลยเนี่ย อยู่กับมะม่วงต้นเดียวมา3 อาทิตย์แล้วอาทิตย์แรกนะถ่ายรูปลงโซเชียลให้แม่ลง Facebook ให้แม่พอมาอาทิตย์ที่2อุ้ยลูกนี้ เด็ดอะไปแจกเพื่อน มาล่าสุดเนี่ยเก็บมาขายตอนตี 3ใส่กล่องทำน้ำปลาหวานด้วยขาย <laughs> แค่นี้จริงๆอยู่กับมะม่วงมากัน 3-4 อาทิตย์แล้วต้นไม้มีอยู่แค่หน้าบ้านเนี่ยแค่แบบ เมตรเดียวระยะเมตรเดียวพี่วนกันอยู่อย่างนั้นอะทุกวันหยุด จัดบ้านย้ายตู้จากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นอาทิตย์หนึ่งคือบ้านไม่มีมุมซ้ำกันเลย
ก็เป็นตัวอย่างความสุขที่ง่ายมากๆ แค่เติมวันละนิดวันละหน่อยก็ทำให้ใจมีพลังค่ะ ถ้าจะมองให้มากไปกว่านั้นก็คือที่เราพอจะมีความสุขได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความมั่นคงทางจิตใจอยู่แล้วหรือเปล่า ก็เลยทำให้ไม่หยุดเดินค่ะ คำตอบส่วนหนึ่งก็คือพวกเราเห็นบางสิ่งดีๆในชีวิต อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะคะ แต่ว่ามันก็ยังดีที่มีสิ่งพวกนี้อยู่ในมือ ไม่ว่าจะเป็นการงาน สุขภาพ ครอบครัว แล้วก็การรู้จักตัวเองค่ะ
เด็กจบใหม่มาตอนเนี้ย มีงานทำมีเงินใช้ของตัวเองก็ถือว่าเป็นโชคดีอันดับแรกของชีวิตแล้ว เพราะว่าถ้าเรามีเงินปุ๊บใช่ไหมเราก็ไม่ต้องขอพ่อไม่ต้องขอที่บ้าน เอาเงินไปซื้อของกินของใช้เข้าไปที่บ้านซื้อของ เล่นให้หมาซื้อขนมให้หมาเงี้ย แบบ มันคือแบบความสุขจริงๆเลยนะโชคดีที่ ยังมีงานให้ทำอยู่ แล้วก็ ไม่คิดเลยว่าอยากจะเอาตัวเองอะเข้าไปแบบ เลิกทำงานเพราะว่าเสี่ยงกับโควิดตอนนี้
โชคดีที่เรายังมีงานทำอยู่ หลายๆคนอาจจะตกงานหรือว่าอาจจะโดนลดเงินอะไรเงี้ยแต่ว่า เรายังมีงานที่ทำอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นบริษัทเล็กๆนะคะเราก็ยังโชคดีที่บรรยากาศออฟฟิศอะมันน่าอยู่เราอยู่กันแบบเหมือนพี่เหมือนน้องและ ที่บ้านเหมือนเป็นบ้านที่สองเหมือนเราขับรถจากบ้านแล้วมาบ้านญาติเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ happy
ความสุขลึกๆอย่างหนึ่งเลยคือเมื่อเราดูแลตัวเองดีเนี่ยเราเป็นหนึ่งในคนหลายล้านแหละเราเป็นคนส่วนมากที่เรายังรอดพ้นจากโควิดได้เรายังสร้างความปลอดภัยให้คนรอบข้างคนในออฟฟิศเนี่ย พ่อแม่เราหรือใครก็แล้วแต่อย่างน้อยเรายังมีสุขภาพแข็งแรงเรายังมีแรงที่จะทำงาน เรายังมีแรงที่จะคิดยังมีกำลังที่จะทำอะไรหลายๆอย่าง อย่างน้อยก็พร้อมที่จะทำงานแล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับสังคมด้วยเงี้ยก็เป็นความสุขเล็กๆอย่างหนึ่งนะ
ก็เราโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือแม้เราจะเครียดกับโควิดแบบสถานการณ์แต่มันโชคดีตรงที่งานของเราอ่ะมันก็ดีแล้วเพื่อนร่วมงานอ่ะมันก็ดีเขาเรียกว่าลดความตึงเครียดในเรื่องงานไป
ฉันอาจจะไม่เครียด 100% เท่ากับคนอื่นเพราะว่ายังมีที่พึ่งก็คือเรื่องเงินกับเรื่องงานแล้วก็ที่พึ่งอีกอย่างนึงก็คือเรื่องครอบครัว ก็คือแบบอย่างน้อยกลับไปก็ยังเจอครอบครัวของตัวเองครอบครัวฝั่งพ่อฝั่งแม่ที่แบบแค่โทรมาถามสารทุกข์สุขดิบดูแลตัวเองด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบ เรามีกำลังใจอยู่ต่อได้แล้วแหละคนที่ทำงานหรือว่าอยู่ในวิกฤตเดียวกับวีอย่างเงี้ยก็อยากให้แบบ สร้างกำลังใจหรือว่าตัวเองคิดบวกอย่างน้อยการทำงานก็ทำให้เราลดความเครียดลงไปได้เพราะว่ามีงานทำยุ่งๆก็อาจจะทำให้เราลืม ที่จะอ่านข่าวโควิด ลืมที่จะคิดว่าจะต้องออกไปเที่ยวลืมที่จะคิดว่า ฉันติดโควิดหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ก็ซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วก็ยอมที่จะแลกอะไรบางอย่างไอ้โควิดมาถึงวันเนี้ยแล้วลำบากมันก็ลำบากนะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เสียใจเลยอะ ไม่เสียใจเลยแล้วก็แบบกลายเป็นว่า สิ่งที่เราสละไปอะมันทำให้เรายิ่งค้นพบตัวเองมากขึ้น มากขึ้น แม้ว่าผลตอบแทนอะมันยังไม่มา ก็ตาม วันนี้ถ้าเรายอมแพ้อะมันง่ายเกินไปคุณนะแค่กลับมาถามตัวคุณเองอย่าโกหกตัวเองนะ แบบมองตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองได้อย่างแบบว่าเชื่อใจตัวเองได้เลยอ่ะก็คือว่า ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะ คุณอะทำมันได้ดี ที่สุดหรือยังอย่างที่คุณจะไม่ย้อนกลับไปเสียใจอีกอ่ะ ตอบคำถามอันนี้ดีๆนะเพราะว่า ถ้าแบบแวบหนึ่งคุณบอกว่า ก็ดีแล้วนะก็ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคุณตอบตัวเองได้จริงๆอ่ะคุณจะไม่พูดประโยคนั้นนะเพราะนั้นมันยังไม่ดีถ้าตอบได้นะ เฮ้ยฉันทำดีแล้วว่ะ ก็คือถ้าตอบตัวเองได้ขนาดนั้นน่ะ ก็แสดงว่าแบบ ยอมรับเถอะแล้วก็แบบแล้วก็ไปต่อเถอะ work สุดแล้วอะในชีวิตของคนตอบตัวเองได้อย่างไม่ละอายใจอะ ไม่หลบตาตัวเองอะ อันนั้นน่ะคือแบบชัดเจนที่สุดแล้วแหละในชีวิตของเราอะ
วันนี้ท่านมีโมเมนต์เล็กๆแบบนี้หรือยังคะ ถ้ายังไม่มีหรือคิดว่าฉันไม่มี อย่าลืมมองหานะคะ เพราะว่าถ้ามองหาแล้วอาจจะเจออย่างที่พวกเราเจอ พวกเราเองก็ไม่ได้แตกต่างไปจากท่านเลยค่ะ รายการในวันนี้ทำเพื่อให้กำลังใจทุกๆคนในวันที่โควิดยังตื้อพวกเราอยู่ และพวกเราก็ต้องอยู่ และโควิดก็ต้องไปค่ะ ให้กำลังใจทุกคนนะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียง พักกันสักครู่ค่ะ